ก็ต้องก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับนะครับครับพี่น้องครับวันนี้ผมนั่งเจยันนะครับก็กราบขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับที่มา รวมตัวกันตรงนี้นะครับเราไม่เคยทราบกันมาก่อนนะครับว่าหนังตะลุงนะครับจะมาทำการแสดง นะครับการหลังจากนี้ไปกับให้พี่น้องติดตามชมนะครับจากสถานีใหญ่ที่มีชื่อเรื่องว่าคนกามเทพนะครับได้ตั้งแต่ณเวลานี้นะครับเป็นต้นไปครับ
ว่าได้เวลาหมดลมแล้วนี่กระผมนั่ง มากราบผู้ฟังว่าจา พี่น้องน่าตั้งใจ ยุคสถานการณ์น้ำมันเพลงเลงความจริงกองตุกสิ่งกระโดนปรับ บัดนี้ขยับตาม รัฐรู้เห็นเป็นใจแล้วนี้เปิดไฟเขียวมีทางเดียวคนจนกลาน พี่น้องหน้าขึ้นขานงาน รายรับไม้รายใจบูมขึ้นตุ่มตามนี้ทินลามตัวมัว พี่น้องหน้าทุกครัวเรือน ข้าครองชีพบีบรัดอึดอัดใจคนทวนใหญ่และดังมีดหอนี้มากรีดเชื่อ ประชาชนทุกคนแง่งแจ้งกันเตือน ประชาชนทุกคนแง่งแจ้งกันเตือนเป็นสัญญาณเตือนว่ากลายวัน แล้วเมืองไทยเราอันตราย เป็นสัญญาณเตือนว่ากลายวัน พอเมืองไทยเราอันตราย
อันบ้านเมืองของเรานั้น มันประกอบไปด้วยทั้งคนดีและก็คนไม่ดี ไม่มีใครที่จะสามารถ ทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด นอกจาก เราจะต้องหันมาช่วยกันส่งเสริมคนดี สนับสนุนคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง เพื่อที่จะมาควบคุมคนไม่ดีไม่มีอำนาจ และก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ นี่คือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ขอกราบเจริญสุข สำหรับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทั้งหลาย พี่น้องครับบัดนี้ก็ได้เวลาแล้วที่กับผมหนังชัยยันต์ตะลุงลูกทุ่ง ศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวใต้ จะได้นำเอาสารนิยาย มามอบเป็นความสุขให้กับท่าน สารนิยายที่จะนำมานำเสนอ ให้กับพี่น้องได้ชมในค่ำคืนนี้ มีชื่อเรื่องว่า กลกามเทพ ฉากแรกของนิยายเรื่องนี้ กระผมจะนำสายตาท่านผู้ชมมาพบกับ มหานครจำปาสัก ซึ่งมีกษัตริย์ศักดิ์สุริยาและพระแม่เจ้าดารารัศมี เป็นผู้บริหารบ้านเมืองแห่งนี้ ถ้าพูดถึงมหานครจำปาสักแห่งนี้ ย่อมเป็นที่หวาดกลัวของบุคคลจากภายนอก ไม่มีใครกล้ากล้ำกลายเข้ามาที่นี่ เนื่องจากมหานครจำปาสัก ได้มีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่ง ที่บังคับใช้มาช้านาน นั่นก็คือกฎหมายข้อที่ว่า ห้ามบุคคลจากภายนอกลุกล้ำพรมแดนเข้ามาอย่างเด็ดขาด ถ้าหากผู้ใดฝ่าฝืน หรือถูกเจ้าหน้าที่จับได้ บุคคลผู้นั้นจะต้องถูกประหารชีวิตโดยปราศจากข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น พระแม่เจ้าดารารัศมี ผู้มีสายพระเนตรและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ท่านได้เล็งเห็นว่า กฎหมายข้อนี้ไม่มีความจำเป็น ที่จะบังคับใช้ กับมหานครจำปาสักอีกต่อไป พระแม่เจ้าดารารัศมี จึงได้มากราบบังคมทูล ต่อกษัตริย์ศักดิ์สุริยา เพื่อขอร้องให้พระองค์ประกาศยกเลิกกฎหมายบุคคลลุกล้ำพรมแดน ท่านผู้ชมครับ วันนี้กษัตริย์ศักดิ์สุริยาท่านจะเห็นด้วยหรือไม่ กับแนวคิด ของพระแม่เจ้าดารารัศมี นับเวลาต่อจากนี้ไป ผมจะนำพี่น้องเข้าสู่โลกแห่งจินตนิยาย ที่เรียกว่าหนังตะลุง นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับผม
ว่าจะยกโยนโกนการ ว่ามีโบราณเรื่อง ว่าจะยกโยนโกนการแล้วนี้โบราณเรื่อง กล่าวถึงเมืองที่เส้นรุ่งเรืองมาแต่ชันบรรพชน พระราชาราชินีเป็นที่สวามิภักดิ์กษัตริย์ศักดิ์สุริยา แล้วตานกระทุงตระตาพล บริงานเป็นดินทองกองปวงชนทรงเลิศล้นลือลันเสียแล้วด้วยปัญญา นครจำปาสักที่เรียงรุงประดุงที่มีดารารัศมี ที่พระองค์กว้าวงา ทรงประทับเคียงข้างอยู่ปรางปรามาตุลราชาเรื่องกฎมา นองนาไปในวัน เรื่องงามคนที่มาจากต่างเพศงามลำเด่นเป็นมาตรา แล้วที่เธอตื้อเวลาลัง ใครละเมิดตึงตายวายชีวังประนังยังคุณก็ บอกว่ามองประไทย เมื่อยามเจ้าเต้าประทับกับพระตินังประนางยังเคียงกู น้องนาอยู่วังใหญ่ เมื่อทั้งสองมาประทับบัดนี้กับปรางใจ เมื่อทั้งสองมาประทับบัดนี้กับปรางใจพระผู้ว่าในทรงเสวนา แล้วมานั่งปรึกษาความ พระผู้มาในนั่ง สนทนา งอพระองค์นั่งและปรึกษากว่า
ดาดารัศมี วันนี้เธอขึ้นมาขอร้องให้ฉันประกาศยกเลิกกฎหมายบุคคลลุกล้ำพรมแดน เธอบอกว่าถ้าหากเราประกาศยกเลิกกฎหมายข้อนี้แล้ว มันสามารถที่จะนำเอาความสุขนำเอาความเจริญ มาสู่ประเทศชาติและประชาชน เธอบอกว่าถ้าหากเราหันมาส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว นะ เธอบอกว่ามันสามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้มาสู่ประเทศของประเทศชาติ ฉันเห็นด้วย
หม่อมฉันขึ้นมาทูลชิ้นนี้อยากให้ทูลกระหม่อมคิดทบทวนสักครั้ง ว่าถ้าหากเราส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเอาจริงเอาจังแล้ว บ้านเรามีสิ่ง มีสิ่งที่เชิดหน้าชูตาตั้งมากมาย เรามีแม่น้ำเรามีภูเขาเรามีทะเลเรามีโบราณสถาน ถ้าหากเราจะให้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ มันสามารถที่นำพาความสุขความเจริญมาสู่พี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอน ทูลกระหม่อมอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้สถานที่ท่องเที่ยวในโลกหลายแห่ง ต่างก็ต้องประสบกับปัญหาอย่างมากมาย บางครั้งมีปัญหาเรื่องการเมือง บางครั้งมีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติ จนนักท่องเที่ยวไม่มีใครกล้ากล้ำกลายไปที่นั่น ถ้าหากเราถือโอกาสนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราอย่างเอาจริงเอาจัง มันสามารถที่จะนำเงินนำรายได้มาสู่ประชาชนได้อย่างแน่นอนเพคะทูลกระหม่อม
ฉันเห็นด้วยกับแนวคิดของเธอฉันขอโทษ ที่ฉันลืมคิดถึงปัญหาข้อนี้นะ กฎหมายเพียงข้อเดียวทำไมเราจะประกาศยกเลิกมันไม่ได้ ถ้าหากว่าเราประกาศยกเลิกมันไปแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนสูงสุดนะ เราเองต่างก็มีเป้าหมายอันเดียวกัน จะต้องสร้างสร้างความผาสุกให้เกิดขึ้นกับภูมิภาคนี้ จะต้องสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่อยู่ภายใต้การนำของเรานะ เอาละดารารัศมี ฉันรับปากกับเธอว่าฉันประกาศยกเลิก เรื่องกฎหมายบุคคลลุกล้ำพรมแดนแน่ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า
มีข้อแม้อะไรเพคะทูลกระหม่อม
นักโทษคนสุดท้ายที่เราจับได้เขามีชื่อว่านายพิษณุเทพ ปกตินายพิษณุเทพผู้นี้จะต้องถูกประหารโดยปราศจากข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น แต่วันนั้นก็โชคดี ที่เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของเสด็จพ่อของฉัน นายพิษณุเทพจึงได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษโดยการที่เขาไม่ถูกประหาร แต่เขาจะต้องนำเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทมาเสียค่าปรับแทนการประหารชีวิต ดารัศมี ภายในไม่กี่วันนี้ก็จะต้องกลับมาอย่างแน่นอน การเดินทางออกหาเงินหนึ่งแสนบาทของนายพิษณุเทพมีนายยอดทองนายสีแก้วนายโถเป็นผู้ควบคุมตัวเข้าไป ถ้าหากว่านายพิษณุเทพกลับมา หาเงินหนึ่งแสนบาทมาเสียค่าปรับไม่ได้ เขาคือนักโทษคนสุดท้ายที่จะต้องถูกประหารในคดีนี้ แต่ถ้าหากว่านายพิษณุเทพกลับมาพร้อมเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท ฉันใช้นายพิษณุเทพเป็นคนยืนขึ้นประกาศยกเลิกกฎหมายข้อนี้ทันที ฉันรับปาก เธอมาทางนี้เธอจะมีรับสั่งกับอมาตย์ เออท่านอมาตย์ หลังจากนี้ไปก่อนท่านจงไปป่าวประกาศให้พี่น้องประชาชนชาวจำปาสักได้รับทราบ ว่าฉันจะประกาศยกเลิกกฎหมายเรื่องบุคคลลุกล้ำพรมแดนแล้ว ต่อไปนี้ขอให้พี่น้องชาวจำปาสักทุกคนเตรียมมือพบกับปีการท่องเที่ยวที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ฉันขอตั้งชื่องานนี้ว่าอาเบซิ่งจำปาสัก และท่านจงนำข่าวนี้ไปประกาศให้พี่น้องนักท่องเที่ยวจากต่างแดนจากทั่วโลกได้รับทราบ นะว่าบัดนี้มหานครจำปาสักประกาศยกเลิกกฎหมายบุคคลลุกล้ำพรมแดนแล้ว นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้านอกออกใน ได้อย่างปลอดภัยแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของนครเรา แต่งั้นกระหม่อมจะขอปฏิบัติหน้าที่ตามที่พระองค์ได้มีพระกระแสรับสั่ง กระหม่อมขอกราบทูลลาพระเจ้าค่ะโชคดีเชิญ
เมื่อราชาโน วันนี้ท่านทรงแล้วราชวาท เมื่อราชาโนแนวนี้ตันทรงราโชวาท พระนางนาฏก็ได้ตามที่เธอไม่ปรารถนา จะสั่งยกเลิกกฎหมายที่มันไร้กาจากข้างกาแล้วใต้โทษ งอนี้เรือยอดนิยาย ว่าจากข้างกาแล้วใต้โทษ งอนี้เรือยอด นิยาย
ท่านผู้ชมครับ จากนี้ผมจะนำสายตาท่านผู้ชมมาพบกับนายพิษณุเทพ ชายชราผู้ล่วงล้ำพรมแดนและถูกเจ้าหน้าที่จับได้ นายพิษณุเทพได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษ โดยการที่เขาไม่ถูกประหาร แต่เขาจะต้องไปนำเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทมาเสียค่าปรับแทนการประหารชีวิต การเดินทางออกหาเงินของนายพิษณุเทพ ก็มีนายยอดทองนายจีแก้วและก็นายโท เป็นผู้ควบคุมตัวเข้ามา เวลาหนึ่งเดือนที่ถูกกำหนด ให้หาเงินหนึ่งแสนบาท บัดนี้มันก็เหลือแค่เจ็ดวันแล้ว เจ็ดวันที่เหลือ นายพิษณุเทพจะทำอย่างไรพี่น้องครับติดตามรายละเอียดต่อไป
ว่าโลกปรากฏรสนิยมและไปตามพระพรหมลิขิต ต้องเดินตามกันลงโยดตองนาของชีวิตเหมือนเข็มติดที่นำเต้า แล้วไงมนุษย์เราก้าวเดิน อันเวรกรรมนำตั้งแต่ปางไหนติดกรรมไปทุกก้าวอย่าง และมันก็มีอย่างเอิน ชีวิตนี้คงไม่มีความเจริญทุกก้าวเดินและทุกนั้น ยอดทองหน้ามันไม่มี แล้วอันต้นไม้ที่จะตาย ก็ยอดทองหน้าก็เพราะ ว่างั้นต้นไม้ที่จะตายหยดตรงหน้าก็เพราะลูกเราคิดทุกข์แต่มีไว้ ไกลมองสิ เราเดินทางหลายวันจากเมืองปัญจคีรีทำหน้าที่ตามลูกชาย ที่เขาปากกายนี้เรามา